เหมือนจะมีคนหิวซะแล้วนะเนี่ย น้องเจนนี่หิวเหรอจ๊ะตื่นมาเป็นแม่บ้านแม่เรือนมาทำอาหารมาให้ไอ้ดอนกินด้วยนะปรุงอาหารชั้นเลิศอันนี้คือกินคนเดียวหรือเปล่าวะเหมือนจะกินคนเดียวนะน้องกินอะไรแกโอ้โหกินของเหลือไม่เอาเสิร์ฟอาหารเช้าก็ได้นี่มา ไข่ข้นใส่เบคอนไข่ข้นไข่ข้นอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะซีเรียลอาหารเช้าเหรอ โอ้สตูเนื้อตุ๋นอ๋อที่เราทำไง ยังยอดเยี่ยมอยู่เลยแต่ว่าทำตอนเช้าไงกินไข่คนดีกว่าโอ้โหไข่แดงเริ่มเทิมเบอร์อะไรวะเนี่ย เกินไป โอ้โหแค่นี้ก็น่ากินแล้วยังไม่เสร็จเลยอะโอ้ยโอ้ยอันนั้นโอ้โห skill นี้ได้แต่ใดมา โหดจังวะถ้าเกิดเมื่อกี้เรากลิ้งมามันหกแล้วนะฮะ เกินไปหรือเปล่า เฮ้ยเอ้ยดู skill เขาก่อนอะ โอ้โหใส่เพิ่มเติมอีกนิดนึงเอา นี่ แล้วจะเทใส่มือให้มันเปื้อนทำไมล่ะเมื่อกี้ก็เทใส่กระทะแล้วอ่ะอีกแยะเอาแยะโอ้โรยเข้าไปโรยเกลือโรยพริกไทยจะเสร็จหรือยังล่ะอะ skill แม่งไม่ธรรมดาจริงเลยน้อง กว่าจะทำเสร็จ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยว้าวโคตรน่ากินนะฮะไข่คนกับเบคอนไอ้ดอนตื่นยังวะไอ้ดอนกำลังจะตื่นนะครับตื่นเลยมากินเลยหยิบมาหนึ่งจานอรุณสวัสดิ์ครับน้องไอ้ดอนก็แปลงโฉมมาแล้วเป็นไงฮะ เกาไหมสุดยอดเลย นะยืนกินทำไมไม่ไปนั่งกินกันดีๆอะ เก็บจานด้วยนะจ๊ะเสน่ห์แรงนั่งคุยกันเหรออ้าว อ๋อมันติดเหรอคือเข้าไปได้ไงวะ อ่ะทำความสะอาดดีมากล้างจานกินเสร็จก็ล้างจานนะฮะ ล้างจานเลยมาแย่งเช่าห้องน้ำทำไมเนี่ยหรือว่าต้องสร้างห้องน้ำสองอันแล้วไม่ใช่ซ่อมแซมอ้าวมันพังพอดีซ่อมให้น้องหน่อยสิ มาอยู่บ้านท่านจะนิ่งดูดาย ซ่อมชักโครกให้ด้วยแล้วกันนะซ่อมช้าจัง ดอนมี skill อะไรบ้างวะออกกำลังกายก็ว่าทำไมกล้ามใหญ่งานช่างไม่มีเลยเป็นไปได้ไงอะ ดูน้องเจนี่งานช่าง3 <laughs> ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นโอ้โหเช้าว่ะอยู่บ้านด้วยกันก็ไม่ช่วยกันทำงาน <laughs> บ่น ต้องให้ดอนหางานทำนะครับค้นหาชิ้นส่วนก่อนเผื่อเจออะไร ป๊บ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 อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนำไปทิ้ง โอเค ได้ชิ้นส่วนอัปเกรดเพิ่มเติมมานะครับผม ซิม4มันมีที่จัดแต่งงานเหมือนกันปะ กิจกรรมนอกบ้านเนาะนี่ไง ซุ้มงานวิวาห์เพื่อพ่อตา <laughs> อะไรวะเนี่ย โต๊ะขายของอันนี้ก็วิวาห์เหมือนกันเหรอแบบเขินขวย <laughs> น่ารักอ่ะอันนี้เป็นซุ้มแบบว่าเป็นไม้ น่ารักมากเลย อุ้ยอันนี้ เอาไหมอันนี้ได้นี่ แผงขายอาหารพื้นเมืองอุ้ยอ่างน้ำร้อนมันเกิดเหรอ อันนี้เรือเล่นโจรสลัดเอ้ยนี่ซุ้มน่ารักมากเลยอ่ะ เอาสีชมพูได้ปะนี่คุยน่ารัก โอ้โห เหมาะมากเลย เดี๋ยวนะ ให้น้องมาแต่งงานกันตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนี้เราสร้างให้ใหม่ โอ้ยมันเหมาะมากเลยตรงนี้นี่เลย มีแค่ซุ้มอย่างเดียวพอไม่ต้องอะไรมากมาย นี่แล้วก็สามารถให้น้องแต่งงานตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมขอแต่งงานกับดอนโรทาริโอ จินตนาการถึงงานวิวา วางแผนฉลองงานวิวา อ๋ออันนี้แบบทางการนะครับ เพื่อเชิญคนอื่นเข้ามา จินตนาการถึงงานวิวา จินตนาการที่อยากจะแต่งงานอุ้ยจะลั่นระฆังกระดิ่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 งแล้ว มีความสุขมากเลยน้อง EP ที่แล้วเรามั่นกันไปแล้วกับไอ้ดอนนะครับ ไอ้ดอนไปไหนวะน่ะดูทีวี ชอบไหมล่ะบ้านเราอะสวยไหมไอ้ดอน เดี๋ยวน้องทำงานแป๊บหนึ่งนะ งานนี้น่าจะยากกว่างานทุกงานที่เราเคยทำนะเนี่ย งานนี้ทำนานมาก โอ้ my god ทำอะไรอะทำความสะอาดให้หรอไอ้ดอน นี่ยังกินได้อยู่ปะ เหมือนจะเสียแล้วนะ ไม่ได้แล้ว เน่าแล้ว ลืมเก็บใส่ตู้เย็นนะฮะ ไอ้ดอนแม่งช่วยทำงานดีนะ เก่งมากเก่งมาก ส่วนหิวอีกแล้วว่าเอาเป็น เสิร์ฟอาหารเย็นแล้วกันเนาะก็กินด้วยกันแหละ เอาเป็นผัดวุ้นเส้นแล้วกันปึ๊บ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  skill น้องแม่งดีขึ้นเรื่อยๆว่ะ ลืมดูเลยว่าน้องมีเท่าไหร่ นี่การปรุงอาหาร6ว่ะ ก็ถึงว่า skill แม่งเยอะมาก เก่งจัด มา เก่งจัดจัดเก่งจัดจัดโอ้ยนี่ไงวุ้นเส้น ทำวุ้นเส้นอันใหญ่ กิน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 หิวหรือเปล่าเสน่ห์แรงล่าเริง เก็บจานให้ด้วยนะไอ้ดอน นอนกินก่อนครับ ไม่เก็บจานให้หรอ เก็บเองก็ได้ โอเค อันนี้น่าจะเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะครับ พลังงานก็หมด ความสนุกสนานก็ไม่มี ไอ้ดอนมันทำงานแล้วว่าแย่งเล่นเกมวะ เหมือนคุยกับใครอยู่กับไม่รู้น่ะ พูดคุย คุยใช้กับเพื่อนเหรอ หรือคุยกับสาววะ พอเอาหูมาใกล้ๆเตาผิงนึกว่าไฟไหม้ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ง่วงอ่ะ ให้น้องนอนก่อนแล้วกันนะครับ ให้น้องนอนนะหุยหูกันอีกเหรอ ไม่เอาไม่เอา ไอ้ดอนเป็นไง ง่วงเปล่ามานอนก่อนก็ได้มา ตื่นกี่โมงตี 4เหรอ ตื่นไวจังวะ ตื่นไวเกิน หิวแล้วอ่ะ กินอาหารไมโครเวฟแล้วกันครับ งานเลี้ยงชุดไมโครเวฟงานเลี้ยง ปึ๊บ ติดติดติด มันบั๊กนะเนี่ย เหมือนผมย่อส่วนให้ไมโครเวฟมันเล็กลง เรียบร้อย กินกินกิน ทำกินคนเดียวด้วยนะ อุ้ย มันเน่าเสีย ไอ้ดอนเก็บให้หน่อยดิ เก็บให้เลย เก็บเลยครับ เก็บให้เลยครับเฮ้ย ทำไมไม่เก็บให้ล่ะ อันนี้ยังเสียอยู่นี่ วางไว้นานแล้วเมื่อเนี้ย เก็บให้ด้วย พังเหรอ โอเค ก็สมควรพัง พังทุกครั้งอ่ะ เพราะว่าเปิดทั้งวันทั้งวี่ทั้งวี่ทั้งวันอ่ะ ปึ๊บ มา บ้านเงียบเลยอ่ะ เปิดสิ เปิด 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 ฟังเพลงเอาเป็น R&B แล้วกัน ใน EP นี้นะครับผมเราก็จะมาอำลาน้องเจนนี่โปรแกรมเมอร์สาวแล้วก็ไอดอนนะครับผมเดี๋ยวจะให้น้องแต่งงานกันนะครับผมแล้วก็จบ EP นี้นะครับ ส่วนคอนเทนต์ใน The Sims 4 ยังมีอยู่นะครับผมบีมจะทำการทำคลิปสร้างบ้านใน The Sims 4 นะครับผมเผื่อเพื่อนๆเนี่ยชอบบ้านที่บีมสร้างแล้วก็อยากได้นะครับผมก็จะบันทึกลงแกลเลอรี่แล้วก็ ให้เพื่อนได้ไปดาวน์โหลดใช้บ้านของผมกันนะครับผมรวมถึงบ้านของน้องเจนี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะฮะซึ่งหลักๆผมก็จะไป cast The Sims 2นะครับผมส่วน The Sims 3 ก็อาจจะมีให้ออกมาเห็นกันนะครับส่วน Sims 4 ก็หลักๆก็ที่บอกไปคือสร้างบ้านนะครับหรืออาจจะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมแบบว่าให้มาเจอน้องเจนนี่หรืออะไรแบบเนี้ยถ้าเพื่อนๆคิดถึงน้องเจนนี่นะครับได้เจอกันแน่นอนน้องจะไม่ได้หายไปนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาจัดงานแต่งให้น้องกันเลยดีกว่ามูลค่า 1,000 นะครับในการฉลองงานวิวาห์เจ้าภาพงานเลี้ยงเกียรติยศ อุ้ยแต่เราไม่มีเก้าอี้เนี่ยถ้ามีเก้าอี้ก็ดีใช่ไหมอันนี้ชวนแขกได้ต้องการ2คน น้องรู้จักใครบ้างเนี่ย ไม่รู้จักใครเลยเหรองั้นลองให้ไอ้ดอนมาจัดดิเฮ้ยใช่หรอเราก็มีเพื่อนเยอะแยะนะ กลายเป็นไม่มีเพื่อนนะดอนมีอยู่ไดน่าน่าจะมีเป็นพี่สาวพี่ชายนี่แหละ บริกรจ้างนักดนตรี1แล้วกันที่เหมาะที่สุดก็น่าจะเป็นห้องนั่งเล่นแหละ เจ้าบ่าวหรือเจ้าสาว ทำไมล็อกไว้อ่ะ ต้องการ2เจ้าบ่าวแขกบริกร คงรู้ป่ะว่าเราเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันอะ ดอกไม้ทะเลทรายร้านนั่งเล่นนะเหมาะสุดละว้าวที่นี่เหรอชุดสวยมากเลย เดี๋ยวนะถ้าเกิดเป็นงานเลี้ยงคือด้านบนเหรอ วู้เป้าหมายหลักขอแต่งงานด้วยอ๋อแต่ซุ้มที่เราซื้อไปก็ไม่ต้องมีแล้ววิตกอะไรวะเนี่ย
Gribix.
พี่คนนี้คือใครอะแนะนำตัวอย่างมีเสน่ห์ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับถือเครื่องดื่มก็คือต้องมาชงเครื่องดื่มมาหรือว่ามาสั่งน้ำได้ครับสั่งเครื่องดื่มเอาเป็นน้ำพันช์ละกัน น้ำพันช์ละกันครับ ถือเครื่องดื่ม2แก้ว น้องวิตกอะไรอ่ะทำไมอ๋อพูดคุยกับแขกเป็นเวลา2ชั่วโมง บ้าไปแล้วเมื่อไหร่ในเครื่องดื่มน้องจะได้เนี่ยขวัญอ่อนอ๋อได้ยินเสียงจากดนตรีแย่ๆเนี่ยเหรอนักดนตรีที่เราจ้างมา โอ้ยเอานักเล่นกีตาร์มาเถอะบอกให้เขาหยุดเล่นได้ไหมเนี่ย หยุดเล่นได้ไหมมันต้องเป็นเพลงอย่างนี้ ให้ทิปพี่เขาด้วยปะใช้ได้เลยพี่ใช้ได้เลยเพราะมากทำไมใส่ชุดมาเหมือนกันเลยวะ ใส่ชุดมาเหมือนกันเลย เรียบร้อยแขกมาร่วมพิธีก็คือเราต้องคุยกับแขกก่อนปะพูดคุยเรื่องนักการเมือง <laughs>
Bar.
อะไรต้องทำอะไรต้องคุย
Shilu Panive Bima. Payfin. Binfa.
ทานอาหารเหรอ มันฝรั่งทอดถือว่าเป็นอาหารปะ โอ๊ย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  อ๋อถือว่ากินโอเค ก็กินอีกจานหนึ่งได้ปะกินไปเรื่อยๆอ่ะ เอ้ยเอาได้แล้ว แขกมาร่วมพิธีคือ ก็คือที่เราเชิญมาเนี่ยก็เขาก็มาไม่ใช่หรือว่าต้องนั่งคุยกับเขาเนี่ยแหละ คุยกับเขาไปเดี๋ยวเรามาแต่งงานกับพี่ดอนกันเลยดีกว่านะครับขอแต่งงาน
Illinois.
แต่ว่าดอนเป็นคนขอดีกว่าเนาะดอนเป็นคนขอมั่งเถอะมาดอนแต่งงานกับเจนเลย
Ebony Blurba.
มาครับ ดื้อดื้อดื้อดื้ เฮ้ยแขกอย่าบังกล้องครับเอาเลยไหมล่ะแต่งกันเลยไหม แต่งงานกับผมนะครับ แต่งค่ะ ว้าวเรียบร้อย ปรบมือเย้ บรรยากาศช่างเป็นใจดีจังเลย อ้าวเพลงจบแล้วเหรอ แต่งงานกันเสร็จแล้วเหรอ <laughs> คุณสามารถจัดครัวเรือนได้อุ้ยเป็นไรอะตกใจมันวิดพื้นทำไมตัดเค้กชิ้นแรก แต่ว่า ไม่มีเค้กอะเอาจะเค้กจากไหนอะ <laughs> ตกใจเลยลงไปวิดพื้นทำไมเนี่ยไอ้ดอนมันหิวนะครับ โอเคแล้วก็แต่งงานกันแล้วเรียบร้อย เวลาที่เหลือนะครับเลิกงานก่อนเวลาแล้วกัน โอเค ได้เหรียญเงินนะโอ้ยเอ้าตอนแรกเราเปลี่ยนทรงผมให้มันแล้วนี่ <laughs> จูบแก้มมาหอมแก้มกันหน่อยแล้วกันครับ หอมแก้มอุ้ยมันเอาอะไรมาติดเมื่อกี้นี้เหมือนอะไรมาติดเลย หยิบมันฝรั่งทอดอ๋อพี่คนนี้ จูบแก้มทีหนึ่ง จูบอย่างดูดดื่มฮอร์โมนพลุ่งพล่าน ไปซิ
Narbo Shoib.
ฮึบฮึบอึบโอ้ยอ๋อโอ้โห มาในที่สุดสองคนนี้ก็ได้แต่งงานกันแต่ว่าที่นี่มันคือที่ไหนอะ อ๋อที่นี่คืออีกที่หนึ่ง อีกละแวกหนึ่งใช่ไหมเหมือนจะยังไม่เคยมาที่นี่นะเนี่ย อ๋อมี3เมืองไอเมืองนี้ต้องสร้างอะไรเองเนาะน่าสนใจครับเดี๋ยวไอเมืองนี้เดี๋ยวเราก็จะมาสร้างบ้านสร้างอะไรกันบ้านน้องอยู่นี่นะครับกลับบ้านกันจ้าต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่ใหม่ นี่ชุดน้องสวยมากเลยไปซื้อที่ไหนมาวะเนี่ย
Naya.
สวยมาก แต่ว่ามาแต่งงานกันอีกรอบได้ปะมาแต่งงานตรงนี้กันอีกรอบได้ไหม ไม่ได้เหรอด้วยเวลาอำลาน้องเจนนี่แล้วนะครับผม The Sims 4 ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในการสร้างบ้านนะครับเดี๋ยวเราคงได้เจอน้องเจนนี่อีกนะครับผมไม่ได้หายไปไหนนะฮะในอนาคตก็อาจจะเห็นบีมเล่น The Sims 4 นะครับถ้าเกิดว่าผมมีภาคใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับผมก็จะไปลุย The Sims 2 และ Sims 3 นะครับผม The Sims 4 ก็ยังมีอยู่นะอย่าลืมสร้างบ้านนะครับ เราก็ลุยกันทั้ง3ภาคเลยแหละนะฮะก็ไม่ได้ไปไหนนะครับผมน้องก็ยังอยู่กับเราตลอดเวลาเดี๋ยวผมพาน้องมาหามาเจอเพื่อนๆบ้างนะครับผมก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับ